ไปรับภารกิจตรงไอ้น,นี่ดีกว่าที่เป็นตัว K นะครับ Hi, ฉันไม่ได้อาบน้ำอาทิตย네์หนึ่งละแกมีอะไรจะบอกเราหรือยังเรื่องแก๊งของแกก็บอกแล้วฉันบอกว่าฉันไม่รู้คิดไว้ไม่มีผิดเลยใจเย็นก่อนสหายดูเหมือนเพื่อนเราคนนี้ท่าจางจะลิงแข็งเพื <S <S ่อนฉันคุณวิลเลียมเขามีอะไรจะให้ แกจะบอกอะไรไหมผมบอกคุนทุกคนแล้วผมไม่รู้อะไรเลยพวกนั้นไม่ใช่เพื่อนผมผมพึ่งมาอยู่ที่นี่กับพวกมันได้ไม่นานไอ้ตอแหลแกบอกผมจริงมาเดี๋ยวนี้ดัดให้ผมจัดการนองโอเคเปิดปากมันมันจะได้บอกความจริงกับเราสักทีโอเคอย่าปันหัวเราสมุนโอริโก้ผู้แสนพักดีแกจะหลอกแค่เลยช่างมันซิวะงั้นเรามาหาอะไรสนุกทับกัน เจียนกระปูวันไม่ต้องห่วงหรอกฉันแค่จะเจียนไอจูแกทิ้งมันไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกไอสัตว์จะตัดหำจะตัดหำเฉยไอพวกปิดบริตพวกแกต้องการอะไรกอแกไม่บอกเองคำถามก็คือจะบอกตอนนี้หรือบอกตอนที่หำแกขาดโอเค ผมรู้ว่าโอริสโกมันซ่อนอยู่ไหนคุณพูดถูกมันไม่ชอบคุณพอๆกับที่ผมไม่ชอบมันเขาอยู่ในเกตตอมเดี๋ยวจะพาไปจริงๆผมก็ไม่ชอบหน้ามันหมายถึงไม่น้อยกว่าพวกคณเกลียดมันหรอกโอเคงั้นพาพวกเราไปที่นั่นตอนนี้เลยเดี๋ยวจัดให้ดัสคงสนุกหน้าดูนะเร็วรีบพาฉันไป หวังว่าแกคงไม่คิดหลอกพวกเราหรอกรอนะ <c oughs> ไม่ผมไม่ใช่พวกโอดิสโก้จอห์นบิวมานี่เรามีทิรละต้องไปสะสางไปตอนคืนเร็ว <c oughs> ขึ้นเขาไปหลังวาเลนไทน์ <c oughs> ฉันจะพาไปจอห์นไหนเอานี่ติดไปด้วย <c oughs> ถ้ามันตกติดข้ามันเลย <c oughs> แน่นอน พวกเราจะไปส่งความคิดถึงให้เพื่อนรักเก่ากันบอกว่าอย่างนั้นไปเร็วผมจะพาคุณไปเองฟังนะผมจะบอกทางคุณไปโอเคไอ้นี่จะบอกทางเราไปไปโอเคไ,เไป,ป,คปคผมไม่ใช่พวกมัน แต่แกเหมือนมุกมันเลยกินแกเหมือนโอเคไปกันถูกเลยแกนี่เพี้ยนไปแล้วมอรแกนมีดคว้างอยู่ในกระเป๋าของนายแล้วบอกว่านายต้องใช้ฉันเอามาให้นายและฉันก็ถูกสั่งให้มาบอกว่าเอามาให้นายข้าวหน้าถ้านายจะให้อะไรฉัน ขราวหน้าเอามาให้ชัดได้ไหมแทนที่จะเอาไปเก็บไว้ที่อืน่นแล้วค่อยมาบอกทีหลังทีหลังฉันจะไม่ช่วยนายละเอ้ยนี่ฉันว่าฉันพอจำได้นะอยู่ทางนี้ใช่ฉันรู้จักประเทศนี้ใช้ทางนี้ผ่านภูเขาขึ้นไปนายเป็นไงบ้างจอนก็ดียังไม่หายดีแต่ก็ดีนะ นายต้องหายดีแล้วแน่นอนภาคยาวขนาดนั้นเฮ้ก็ได้อาไิเกลวไม่ยอมไม่ฉันไปไหนนายก็รู้เธอไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่ก็ถ้านายมีข้ออ้างเมื่อไรแล้วก็เอาตลบอยู่หลังผู้หญิงนะตอนนี้เรากำลังโดนถล่มยิงและฉันจะทำยังไงตอนนี้นายกำลังย่แย่ฉันก็หวังว่านะกลัวแต่ว่านายจะไม่รู้จักช่วยเหลือใครนอกจากตัวเองไงสิ เห็นไหมโอดิสโกเขาทำกับโอ้เฮ้ยชนชนขอโทษขอโทษเขาทำกับเพื่อนอย่างขนาดนี้นึกภาพตอนเขาทำกับศัตรูสิฉันรู้เลยว่าพวกนายจะจัดการศัตรูไงไปแล้วไปทางซ้ายถนนนี้จะพาเราอ้อมไปเอ้ย ระวังหน่อยนั่นเขาพวกนัน้นจะพาเราไปหาพวกนั้นออมแรงไว้รู้ไหมพวกนายก็ไม่ต่างจากพวกโอริสโกเท่าไหร่หรอกแกว่างไงนะฉันดูว่าพวกนายดูเป็นแกโดนมัดติดกับต้นไม้แกจะไปรู้อะไร <c oughs> ก็รร <c oughs> จริงแต่จะบอกว่านายไม่ได้รู้จักโอริสโกโด,ดีบางทีฉันว่าฉันรู้จักพวกนายดีกว่าพวกนายรู้จักพวกนายสิ บอกแล้วสิเราเหมือนไอ้พวกหมาบ้านนั้นยังไงเอ่อเป็นพวกนอกกฎหมายเหมือนกันเอาตัวรอดเหมือนพวกนั้นอยู่อย่างลำบากแล้วก็ดิน้นรนสู้กับกฎหมายจริงๆแล้วก็ดิน้นรนเอาตัวรอดอ่ะน,นะเห็นหรือยงังว่าทำไมแกถ,ถึงเป็นพวกโอดิสโก้แกดิน้นรนเพื่อเอาตัวรอดพวกเราดิน้นรนที่จะยังมีชีวิตชีวิตอันเสรีโฮมันเป็นพวกโจรสวะนักฆ่าดัดเหมือนกับ ดัดเหมือนกับคู่แต่จากที่เห็นพวกนายดูเหมือนพวกเสือสวะนายเห็นแต่นายไม่รู้จอนปุกป่าให้ทีพอได้ละโอเคเราออกซ้ายทางนี้พวกเราลงเนินไปเข้าไปในป่าพวกเราจะไปแบบ,บเงียบๆจัดการทุกคนที่เจออย่าให้รอดไปได้ที่เราจะทำเราจะไปให้เร็ว โอเคให้มาเยอะจังวะตามใจนายเลยเอาด้วยหมอแกนตามนั้นผ่านต้นไม้นี่ไปไหนล่ะเฮ้ยใกล้มากแล้ะฉันว่านายเอาม้าผูกไว้แถวนี้จะดีกว่าฉันจะชักปืนออกจากม้าฉันพร้อมเลยใจเย็นไว้วิวเงียบก่อน โอเคไลฟ์เฟ okay. ตรงนี้แหละกระท่อมอยู่ตรงอีกด้านของเนินเขาลูกนี้โอเคลงจากมา้าแล้วไปดูกันนายจะใช้มีดใช่ไหมบอกว่าใจเย็นมีดเหรอไหนะมีดขว้างอยู่ไหนะอันนี้อะไรวะ อันนี้แครอทไว้ให้มา้าโอเคตามฉันมาอีกไม่ไกลจับตารุนไว้ทุกฝีก้าฉันไม่คิดจะเล่นนายตอนนี้หรอกไม่เอานะข่าตัวตายชัดๆแกจะได้ตายห,หนูแต่ก่อนจะตายฉันจะเจือนจูแก พระเจ้าข้ามสัตว์เขาไปโอเคตรงนี้กระท่อมอยู่ในทุ่งโล่งข้างล่างมีพวกมันหลายคนซ่อนอยู่ด้วยพวกมันมีอาวุธไหมมีเล่ายาระวังคนแปลกหน้าดล้คมล่ะเขาหลบอยู่ในกระท่อมหมดสภาพเมาไม่ได้สติบ้างนะ นั่นไงมีคนมาอันนี้ขอเยี่ยว,วยก่อนอ้น,นี้โดนคนแรกแน่นอนโอเค เงียบไว้เร็วเข้าเถอะจัดการนิดเงียบเข้าไปก็อไรกว่านี้มีดกูอยู่ไหนเอาละชะตามึงขาดแล้ว เฮ้ยอืมบวกเงียบๆไงเล่าสัตว์เอ้ยเปิดฉากแล้วจบละเงียบไม่ได้ละจัดการเงียบไม่ได้ละเรียบร้อยแมงไม่โดนไหนวะ โดนเรียบร้อยเหนียววะโดนโดนโอ้โหโดนนี่มันอีเมสซิตชัด ต้นไม้โดนโดนหลบตรงหินนี่เรียบร้อยใครยิงวะเรียบร้อย แม่งไม่ตายเฮ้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 ยสัตดิเดี๋ยวาคกูไม่น่าหฮาวเลยสัตว์สัตตุ้งยิบ้อย โอ้โหไม่โดนสุดเอ้ยยากจังวะโดนโอเคนี่ใช้เดตไอไม่คล่องเลยครับโดนโอเคสุดเอ้ยเกือบตาย สตาร์ก่อนโอเคขนตัวมันหน่อยแปดสิบหกบาทโอ้เยอะอยู่เนาะขนตัวพวกมันยาบำรุงถือว่าใช้ได้ กระสุนโอเคเดกยาซะหน่อยว้าไหนไปดูว่าโคมอยู่ในกระท่อมเรียงโอเคกระท่อมหรอประตูอี่ท้งนั้น เฮ้ยเกือบตายสัตว์เฮ้ยไอนนี้ช่วยไอ้เป็นไรใช่ไหมโอเคขอบคุณโคมออริสโกมันไม่อยู่ที่นี่แกหลอกพวกเรามานน่แกหลอกเราแกหลอกเราโคมออริสโกมันไม่อยู่นี่ ขาอยู่นี่สาบานได้ถ้าผมหลอกผมคงไม่ช่วยคุณหรอกเออมันก็มีเหตุผลอะเถอะงั้นไปจากนี่ซะฉันจะฆ่าแกฉันไม่ได้หลอกโอเคงั้นฉันจะปล่อยแกไปซะแบบนี้ก็เหมือนฆ่าผมข้างนอกนั่นไม่มีพวกนายโฮมออรดิสโก้สติแตกกับเรื่องนี้แน่ๆแล้วไงตอนนี้ฉันเป็นพวกนายแล้ว เดี๋ยวก่อนนะอาออันก็ได้เอาละกลับไปที่แคมป์เราไหนไม่เอาเงินหรอเงินอะไรที่นี่มีเงินอยู่ในปล่องไฟฉันไปดูเองที่เหลือกลับไปที่แคมป์บิลแกบอกดัดด้วยยังไม่ต้องฆ่าอ้เคเลนแค่ตอนนี้โอเคตามนั้นหาเงิน กระสุนลูกซองแต่เราไม่มีลูกซองใช้นะครับตอนนี้ขนมบิสกิตเอ่อสมอายุวัฒนาโอ้โห,โห,โห,โหส่วนใหญ่นี่มีแต่เหล้าทงนั้นเลยละนะเนี่ยเฮ้ยนี่มัน ูกซองเหรอโอ้ยกดไออสอะไรวะทำความสะอาดปืนด้วยน้ำมันหยอดปืนทำความสะอาดปืนเหรอกด X โอเค <c oughs> ดูใหม่ขึ้น,นทันทีนะกับด้านเลงปืน โอ okay. เคอาปืนนี่แหละค้นหาริ้นชักอะไรอะ่ะท่านไหนมันบอกว่าเงินอยู่ในป่องไฟโอเคเนี่ยค้นได้เจอป่ะโอ้โหโหกร้อยโอเคเยอะอยู่ยนะ ผตัวนี่ดิมีอะไรอีกปะอย่าบำรุงเอา้าเอายัดใส่ม้าไปแล้วก็เดี๋ยวไปเก็บปืนอีกกระบอกหนึ่งข้างในนย่บอกนะว่าหายละเล่าอีกเหรอขอ,อเงิน เอา้าปืนที่วางผมทิ้งไว้ตรงนี้หายเฉยอะไรครับเนี่ยเคช่างมันเก็บธนูไว้มาเดี๋ยวกลับไปที่แคมป์กันเอาประกาศจับ Okay. เดี๋ยวกำหนดจุดแผนที่กันอยู่ไหนละแคมป์ผมอ่ะกลับบ้านกัน กูนึกว่าจะจับกูเซิร์ฟพวกในอำเภอนี่ว่ะที่ตอนนั้นผมไปที่ตอนนั้นผมไปไครขโมยม้าเขานะอะไรอ่ะ<ฟ> ขพท่านเนอะป่าตอนนี้ไม่มีรถไฟขวางเผื่อล่าสัตว์นะเนร้ยไปทางนี้สักดอกดีไหมเนี่ยโดน ตายเฮ้ยเก็บมายิงแพันี้ดีะโอเคมากันได้กระต่ายติดไม้ติดมือมาครับ เอาตรงนี้ใ hey, okay. จเย็นไว้ผูกโอเคถึงแคมป์ละผู uh huh. กมาไว้ อเ,เอาลงมาเอาเอาลงมาสิกระต่ายนะพวกเก้เดี๋ยวถลกหนังกันมึงฉีกอย่างนี้เลยเกเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปบริจาค เอาก็ตายมาให้พวกที่พักอัปเกรดได้ได้บ้างแล้วะเฮ้ยใช้นี้ได้หรอที่ยังไม่ได้ kia đâu đấy hay mình bay hay một kia nó lẹ